สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน ผู้สื่อข่าว BrightTV ประจำจังหวัดระยองคุณสมนึกกรมพักรายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้นายกิตติพงศ์คลิปแย้มผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดระยองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริตลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการชี้ช่องเบาะแสเกี่ยวกับกรณีการจัดซื้อรถชุดดับเพลิงอากาศยานและยางรถดับเพลิงอากาศยานเพื่อใช้ ที่ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาอำเภอบางฉางจังหวัดระยองซึ่งมีพลเรือเอกอาภาชพานนท์ผู้อำนวยการการท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานการท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาร่วมให้ข้อมูล โดยชี้แจงว่าก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดการท่าอากาศยานอู่ตะเภาได้มีการประกาศเผยแพร่แผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีงบประมาณหกเก้าซึ่งประกอบด้วยโครงการจัดซื้อยางรถดับเพลิงอากาศยานงบประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทและโครงการจัดซื้อชุดดับเพลิงอากาศยานงบประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาทโดยกำหนดแผนการจัดซื้อไว้ในช่วงเดือนตุลาคมหกแปด เจ้าหน้าที่ของสำนักงานการท่าอากาศยานชี้แจงรายละเอียดในการดำเนินการไม่เป็นไปตามแผนงานที่ประกาศไว้ในระบบเนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายผู้มีอำนาจในการดำเนินการอนุมัติจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานจึงส่งผลให้การดำเนินการจัดซื้อโครงการดังกล่าวล่าช้ากว่าแผนที่ประกาศเผยแพร่ ในระบบจัดซื้อจัดจ้างของกรมบัญชีกลางประกอบกับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยมีกำหนดลงตรวจสอบมาตรฐานด้านความปลอดภัยของท่าอากาศยานอู่ตะเภาซึ่งก่อนหน้านี้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยแจ้งท่าอากาศยานอู่ตะเภา ดำเนินการปรับปรุงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเนื่องจากสนามบินอู่ตะเภาเป็นสนามบินที่ใช้ในการรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์และผู้นำจากนานาประเทศอยู่บ่อยครั้งจึงส่งผลให้หน่วยงานต้องเร่งดำเนินการจัดหาอุปกรณ์ดังกล่าวให้เสร็จสิ้นก่อนการลงพื้นที่ตรวจสอบของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยปัจจุบันการจัดซื้อในโครงการทั้งสองโครงการดังกล่าวอยู่ระหว่างดำเนินการปปช.ระยองจึงได้ให้คำแนะนำในการระบุเหตุผลในการจัดซื้อจัดจ้างให้มีความชัดเจนตามเหตุผลความจำเป็นและปรับปรุงข้อมูลในระบบ อี จี พี ให้เป็นปัจจุบันเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลที่โปร่งใสและเป็นปัจจุบันรวมทั้งเน้นย้ำให้มีการจัดซื้อจัดจ้างตามขั้นตอนและกระบวนการตามระเบียบและกฎหมายอย่างเคร่งครัดและสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดระยองจะดำเนินการเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตในโครงการต่างๆต่อไป ให้เป็นไปตามระเบียบของราชการ